สีขาวครับทิ่มเบี้ยขึ้นไป ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีแดงกินเบี้ยเข้ามา สีขาวเอาเบี้ยกินรักษาตำแหน่งเบี้ยคู่ขนาน สีแดงจึงทิ่มเบี้ยอีกตัว สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกินอีกครั้ง สีขาวกินอีก สีแดงจึงใช้เม็ด สีขาวใช้เรือผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงใช้เม็ดกินโต้ตอบ สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ สีขาวถอยม้าหลบ สีขาวเดินม้าไปหน้าโคน ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวเอาม้าถอยเข้ามา ฝั่งสีแดงกินม้า สีขาวมีตาหลบ สีแดงจึงใช้ม้าตีรุกซ้ำ ฝั่งสีขาวใช้โคนกิน สีแดงเอาโคนกินเข้ามา สีขาวจึงกินเรือ สีแดงใช้เรือจับม้า สีขาวจึงเอาขุนผูก ฝั่งสีแดงตีรุกซ้ำ สีขาวถอยหลบ สีแดงขยับขุน สีแดงครับ เดินเม็ดเข้ามา สีขาวถอยโคนกลับมากิน สีแดงจึงตีรุกคาดเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงกินเรือ สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีแดงครับ เอาเรือกินโคน สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงตีรุกคาดเรืออีกครั้ง สีขาวขยับหลบ สีแดงกินเรือ สีขาวยังคงเดินเบี้ยหงายครับ แต่ฝั่งสีแดงเริ่มเอาเบี้ยเข้าโจมตี สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวใช้เบี้ยหงายไล่ม้า ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงขยับโคน สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวขยับขุนขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยโคนลงไปกัน สีขาวจึงต้องเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงไม่กินนะครับ เดี๋ยวอับ สีขาวจึงขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดง ตีรุก จน